สวัสดีครับผมพบกับผมนะฮะ BT Big Tiger นะครับวันนี้ เรากลับมาอยู่กับเกม Best Car Brand Logo Quiz เหมือนเดิมนะฮะ หลังจากที่ไปหาข้อมูลมาพอสมควรนะครับเนาะ ไม่ต้องย้ำว่าพอสมควรนะ <laughs> โอเค เรามาที่ Car Brand เหมือนเดิมนะฮะมาที่เลเวลที่2นะครับอ่ะ โอเค พอจะรู้จักอยู่นะฮะ โลโก้แรกครับ เพิ่งจะประกาศปิดโรงงานไปเมื่อช่วงต้นปีนี้เองนะฮะ สำหรับยี่ห้อนี้นะครับผมเนาะ เอ้ยไม่ใช่ดิ เชฟนะฮะ โลตัวนี้ เลด นะครับผม ก็ปิดโรงงานในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะแล้วก็ ขาย โรงงานนะครับให้เกรทวอลนะฮะของประเทศจีนนะครับผม ไอตัวนี้เหรอ ไอตัวนี้ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับตัวนี้ขอข้ามนะครับผม ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะฮะ ตัวนี้ง่ายๆครับเนาะ จี๊ปครับ จี๊ปนะฮะเป็น รถทหารอะ หลายยุคหลายสมัยนะครับเนาะเดี๋ยวนี้ก็ทำเป็นรถหรูไปแล้วนะฮะรถจี๊ปเนาะ ตัวนี้เป็นรถสปอร์ตนะฮะ เป็นค่ายย่อยนะของเชฟโรเลตนะครับสังเกตว่าจะมี สัญลักษณ์ของเชฟโรเลตด้วยนะครับเนาะ คือยี่ห้อเคอร์เวตเต้นะฮะ เคอร์เวต บางที่อาจจะออกเสียงอ่านว่าโคเวโตนะฮะนะ แต่ผมอ่านก็โคเวเต้นะฮะ <laughs> โอเค อันนี้ ยี่ห้อค่อนข้างยาวนะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าข้ามไปก่อนเนาะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ย่อยนะครับแบรนด์ย่อยของ ฟอร์ดนะครับจะเป็นรถเขาเรียก ถ้าเป็นญี่ปุ่นก็เป็นรถสปอร์ตนะฮะ แต่ถ้าเป็นฝั่งอเมริกาเขาเรียก muscle car นะครับ muscle car ตัวนี้ก็จะเป็น ยี่ห้อ Mustang นะฮะ E N A T A N G เอ้ยไม่ใช่ Mustang เหรอ อธิบายซะยาว Mustang นะเดี๋ยว ขอหาข้อมูลก่อนแป๊บนึง ไปทางขวา อ๋อ เราสะกดผิดเนาะ มันอ่านว่า must นะฮะ ไม่ใช่ must นะ Mustang นะครับ Mustang ก็ Mustang ก็เขาเอาไว้เรียกม้าป่าหรือเปล่านะ ม้าที่ไม่ได้ถูกเลี้ยงโดยคนนะฮะ ลองไปค้นหาข้อมูลกันนะครับ ม้าที่เรียกถูกเลี้ยงโดยคนเรียกว่าอะไร เรียก horse เหรอ อ่ะ แต่ถ้าเป็นม้าป่าเขาจะเรียก Mustang นะครับ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ต่อไปครับ อันนี้เป็นรถ SUV สัญชาติอเมริกานะฮะ ทรงใหญ่นะครับ ถึกได้บึกบึนนะฮะ ยี่ห้อ Hummer นะฮะ ใช่หรือเปล่า Hum เฮ้ย มันต้องมีตัว M 2 ตัว ใช่ไหม อ่ะ ถูกต้องนะครับ ยี่ห้อ Hummer นะฮะ เป็นแบบรถแบบใหญ่ๆเลยนะฮะ ลองไปหาดูกันได้นะครับผม ในอันนี้เนาะ เขาเรียกอะไร ใน Google นะครับ Hummer นะฮะ ต่อไป อันนี้ผมไม่เคยเห็นจริงๆอ่ะ ยี่ห้อเนี่ย ผมไม่เคยเห็นจริงๆ นี่ต้องยอมรับนะ ผมขอข้ามนะครับผม <coughs> ถ้าจำไม่ผิดเป็นรถยนต์สัญชาติอังกฤษนะฮะ ง่ายๆครับ ประเทศไทยก็มีขับเยอะแยะ ยี่ห้อมินินะฮะ เนี่ย Mini is British Automotive เนาะ ก็เป็นของสัญชาติอังกฤษนะครับ อันนี้ เบลลี่หรือเปล่า ผมไม่รู้ ผมไม่แน่ใจว่ามัน ทำมาซ้ำหรือเปล่านะครับ ผมลองใส่ไว้ก่อน L E Y อ๋อ ไม่ใช่เบลลี่เหรอ แสดงว่าไม่ซ้ำนะครับ ผมขอกลับไปดูก่อน เบลลี่ อ๋อ เบลลี่จะเป็นตัว B ตัวใหญ่ อย่างนี้นะครับ คล้ายๆ แอสตันมาตินเหมือนกันนะ เนี่ย แต่ ครับค่ะ เอาไว้ก่อนนะครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยเนาะ อันนี้เป็น ยี่ห้อรถสปอร์ต รถซุปเปอร์คาร์นะครับเนาะ ทีมแข่งฟอร์มูล่าวันด้วยนะครับ ยี่ห้อแมคลาเรนนะฮะ แมคลาเรน เป็นงี้ป่ะ ไม่ใช่ ตัวนี้ตัว R ป่ะ ไม่ใช่ ตัวนี้ตัว R หรือเปล่า R เอ้ย ไม่ใช่ ต้องเป็นตัว L ตัว R อ่ะ แมคลาเรนนะฮะ นะ ก็เป็นแบรนด์ รถซุปเปอร์คาร์นะฮะ แล้วก็เป็นทีมแข่งฟอร์มูล่าวันที่โด่งดังเอามากๆเลยนะครับผม ไปกันต่อครับ โอ้ ตอนนี้เจ้าตลาดของประเทศไทยนะ ถ้าใครไม่รู้จักก็ ไม่รู้จะว่ายังไงนะฮะ <laughs> คือยี่ห้อโตโยต้านะครับผมเนาะ ไปกันต่อครับ อันนี้เป็นบริษัทนะครับ ของโตโยต้าอีกหนึ่งทีนะครับผม เป็นรถยนต์หรูนะฮะเนาะ รถซีดานหรูนะครับ ยี่ห้อ Lexus นะครับ Lexus นะฮะ Lexus นะฮะ เป็นรถซีดานหรูเนาะ คือว่าหลุดจาก Camry ไปก็จะเป็น Lexus เลยนะครับ แบรนด์นี้นะครับ เพิ่งจะเปลี่ยนโลโก้ไปนะครับเนาะ เปลี่ยนโลโก้ จากตัวเนี้ย ตัวที่ขึ้นอยู่เนี่ย เป็น อีกตัวหนึ่งนะครับ นั่นก็คือนิสสันนะฮะ นิสสันนะครับ เนาะ อันนี้ง่ายๆครับ คือมันเป็นรถที่ เราพบเห็นได้ตั้งแต่สมัยเรายังเด็กแล้ว เนาะ ไปกันต่อนะครับ อันนี้รถยนต์สัญชาติญี่ปุ่นนะครับผม โอ้ ผิด สัญชาติญี่ปุ่นนะครับ มีทั้งรถยนต์นะฮะ แล้วก็รถจักรยานยนต์เนาะ ยี่ห้อ Honda นั่นเองนะฮะ อาจจะ บางช่วงบางตอนของคลิปอาจจะตะกุกตะกักนะครับ พอดีจำเป็นต้องตัดโฆษณาเนาะ บางทีโฆษณามันเด้งขึ้นมานะครับ ต่อไปนะฮะ แบรนด์นี้อาจจะบางคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับผมเนาะ น่าจะเป็น สัญชาติอังกฤษหรือเปล่านะครับ ยี่ห้อ Alfa ครับ Alfa Romeo นะฮะ Romeo นะฮะ Alfa Romeo เดี๋ยวพิมพ์ผิด Alfa Romeo ไม่ใช่โรมิโอแอนด์จูเลียตนะ อ่ะ อัลฟานะฮะ อัลฟาเอ้ย ไม่ใช่ อัลฟาต้องเป็นตัวนี้ อ่ะ โรมิโอสิ จะมาโรมิอาได้ไงล่ะ โรมี โรมีนะฮะ โรไม่ใช่โรมิเนาะ อ่ะ อัลฟาโรมิโอนะครับผม สัญชาติอิตาเลียนนะครับเนาะ แต่ไอ้ตรงโลโก้มันเป็นแดงๆเหมือนอังกฤษยังไงก็ไม่รู้นะฮะ ตัวนี้นะครับ รถยนต์รุ่นนี้ก็ไม่ค่อยเป็นที่ ไม่ใช่ไม่ค่อยเป็นที่ที่ไม่ค่อยเห็น ในประเทศไทยสักเท่าไหร่นะครับ รถยนต์ยี่ห้อ อาบาสนะฮะ อาบาส แป๊บนึง รู้จักอยู่ แต่เรา พิมพ์ไม่ถูก ยี่ห้ออาบาส นะครับ ยี่ห้ออาบาส อาบาส พิมพ์ว่า A B นะครับ A R T H เอ้ย T H นะฮะ อาบาส รถยนต์สัญชาติอิตาลีนะฮะ มีธงอิตาลีอยู่ข้างบนแมงป่องนะครับ อ่ะ ถัดไปครับ ตัวนี้ก็มีอยู่นะ ในประเทศไทยนะฮะ รถยนต์ยี่ห้อเฟียสนะฮะ เฟียสเหรอ เฟียสน่าจะพิมพ์ว่า I A T ป่ะ อ่ะ ถูกต้องนะครับ F I A T นะฮะ เฟียสเนาะ เป็น อิตาลีนะครับ สัญชาติอิตาลีนะครับ เนาะ เฟียส ไครสเลอร์เหรอ ไครสเลอร์ ไอปีกนกเมื่อกี้ ไครสเลอร์หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะฮะ โอเค ตัวนี้ก็เป็นสัญชาติอิตาลีเหมือนกันนะครับ เป็นรถ ไฮเปอร์คาร์นะครับ รถยนต์ที่แบบ สมรรถนะสูงนะฮะ แล้วก็ราคาก็สูงตามสมรรถนะนะครับ เขาเรียก hypercar นะฮะ ยี่ห้อปากานี่นะฮะ ปากานี่นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ตัวนี้สัญชาติเยอรมันหรือเปล่านะครับ เพราะว่าดูจากลักษณะตัว E เนาะ น่าจะเป็นยี่ห้อซีตรองนะฮะ ซีตรอง เดี๋ยว ใช่ไหมเอ่ย ถูกต้องนะครับผม ยี่ห้อซีตรองนะฮะ ซีตรอง พิมพ์ยังไงเอ่ย ซีตรองนะครับ C I นะครับ T R O N O E N นะครับ ซีตรองเนาะ อ๋อ สัญชาติฝรั่งเศสนะครับ ไม่ใช่เยอรมันเนาะ แต่ผมก็งงอยู่ไอ้จุดๆข้างบนเนี่ย มันมาจากสัญชาติไหน นะฮะ ซีตรองนะฮะ ต่อไปครับผม ตัวนี้ ยี่ห้อ บางคนอาจจะไม่รู้จักนะครับ ยี่ห้อดาเซีย ยี่ห้อดาเซียนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกัน นะ โอเค หนักเลย หนักเลยตัวนี้ อันนี้ขอข้ามนะครับ ใครที่รู้ก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยเนาะ โคตรยากอะ ก็ใครที่รู้ก็ อย่าลืมฮะนะช่วยกันนิดนึงนะครับผม ไปกันต่อฮะ อันนี้ยี่ห้อบางคนอาจจะเคยเห็นนะครับเนาะรถยี่ห้อนี้เนาะ ไม่ยากครับ ยี่ห้อเกียร์นะฮะ KIA นะฮะเกียร์ เซาท์โคเรียเนาะสัญชาติเกาหลีใต้นะครับ รถยนต์รุ่นนี้สัญชาติเกาหลีใต้ไม่ใช่รุ่นนี้สิยี่ห้อนี้สัญชาติเกาหลีใต้นะฮะ จะพิมพ์ว่าแดวูมันคล้ายๆแดวูนะแต่มันยาวไป ตัวนี้ขอผ่านนะครับผมใครที่รู้ก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ รถยนต์รุ่นนี้นะครับเป็นรถไฮเปอร์คาร์เหมือนกันนะครับ มีทั้งรถยนต์ไฮเปอร์คาร์แล้วก็ รถบรรทุกนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ยี่ห้อ โคเน็กซิกนะฮะ โคเน็กซิกนะครับ ใช่อะยี่ห้อโคเน็กเซ็กนะฮะเซ็ก ยี่ห้อโคเน็กเซ็กนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดก็ มันจะมี รถบรรทุกด้วย นะ สัญลักษณ์คล้ายๆกันนี่แหละโลโก้คล้ายๆกันนี่แหละนะ ถ้าจำผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ โค นิกนะฮะ โคนิกซิก รถยนต์รุ่นนี้ผมรู้จักตอนที่ผมดูหนังเรื่อง Need for Speed นะครับนะใครที่เคยดูนะครับ เป็นแบบ ตั้งที่ผมไม่เคยรู้จักมาก่อนว่ายี่ห้อนี้เอ้ามีได้วยเหรอ ปกติทำแต่รถบรรทุกไม่ใช่เหรออะไรประมาณนี้นะฮะ รถสปอร์ตเขาก็ทำนะครับโคนิกซิกนะครับลองไป หาดูกันได้นะฮะ หนังเรื่อง Need for Speed นะฮะน่าจะประมาณ ปี2015 2015 หรือ 2016นี่แหละนะฮะลองไปดูกันเนาะ ตัว N มาตัวเดียวงี้ก็หมื่นตึบสิครับพี่น้อง ไปครับผ่านครับ โอ้โหชื่อโคตรยาวอ่ะ น่าจะเป็นรถจีนนะผมว่านะ อันนี้ผมขอข้ามด้วยเหมือนกันใครที่รู้ก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ แต่ละโลโก้ เจ้าประคุณหลุนช่อง <laughs> อันนี้ไม่รู้จริงๆ ผมไม่เคยเห็นจริงๆนะฮะ เนี่ย อันนี้แบรนด์อะไรเนี่ย ภาษารัสเซีย รัสเซียแน่นอน นะ มันเป็นภาษารัสเซียตรงกลางอะ ผมก็ผ่านนะครับ โอเค หมดแล้ว โอ้ เลเวล2นี่ top form มากเลย 30 ตัว ได้แค่ 19 ตัว ไม่ได้ 11 ตัว <laughs> โอเคนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ ใครรู้ว่า ไอ้รูปที่เท่าไหร่อ่ะ ชื่อยี่ห้ออะไรก็คอมเมนต์กันด้วยนะฮะ สำหรับใครที่ชอบนะครับ คลิปนี้ก็อย่าลืม กดถูกใจนะครับ กดถูกใจให้กำลังใจผมด้วยเนาะ เพื่อจะไปหาข้อมูลมาเพิ่มนะครับ อันนี้มึนตึบจริงๆนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ